ปี ไอโอ โตหาพ่อบ่ แม่ปนายดูหน้าแม่ปนายสิโอ้โห ไม่น่าเลยแม่ปนาย
น้าหญิงเป็นอะไรอะทำไมมันมีแผลเหรอ
โอ้
โอ้ยนานิตา มันมีแผลใช่ไหม
ทำไมยังน่ารักเหมือนเดิมขนาดนี้อ่ะ
นี่
ใช่ไหมใช่ไหม แม่นบ่แม่ปนาย
เออ อืม
แม่ปนายทำแบบนี้แม่นบ่ เดี๋ยวคนเขาก็เสือไอ้หนานแม่ปนายทำให้ดูแม่นบ่
เออมันก็น่ารักดีเนาะ มันน่ารักดีแหละ
ต้องเป็นเพื่อนกันเร็ว เป็น
ก็เป็นเพื่อนนั่นแหละดีแล้ว
อย่างอื่นเถอะ คอยซื้อบ้านไว้คอยให้เจ้าเบิดเลย
เฮ้ยสองคนพี่น้องจักไม่รู้จะระวังใครเลย
แล้วคอยเป็นคนให้เรื่องมึงเป็นผู้มันไว้แต่ล็อกไอ้กฤษดา
นี่นาอินตา
แม่ปนาย
หญิงแปลกใจจริงๆเลย เธอเป็นคนแบบไหน เป็นผู้ชายแบบไหนกันแน่ ทำไมเวลามีความสุข หญิงไม่เคยได้พบปะ หน้าเธอเลย แต่เวลาที่หญิงมีความทุกข์ คนแรก ที่มาให้หญิงเห็น ก็ต้องเป็นนางอินตาคนเดียว นางอินตรา เราอยากจะรู้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว ในใจของนางอินตา คิดอะไรกันแน่ บอกหญิงได้ไหม
แม่ปนาย ที่ไอ้หนานพบแม่ปนายวันนี้ ไอ้หนานจะบอกแม่ปนายว่า มือนี้ จะเป็นมือสุดท้าย ที่ไอ้หนาน จะมาเจอแม่ปนายเด้อ
นางอินตรา
ไอ้หนานเฝ้ามองแม่ปนายอยู่ตลอดเวลา ว่าถ้ามือใดที่แม่ปนายมีความทุกข์ แม่ปนายจะเห็นไอ้หนานเป็นคนแรก แม่ปนาย แม่ปนายจำดอกไม้ดอกนี้ได้บ่ วันนั้นที่แม่ปนายโยนทิ้ง ไอ้หนานก็ยังเก็บเอาไว้ หวังว่าสักวันหนึ่ง แม่ปนายจะรับดอกไม้ของไอ้หนานผู้นี้ ถ้าไม่ว่าอะไร แม่ปนายรับมันไว้ได้บ่
หญิงขอรับดอกไม้ดอกนี้ ด้วยความเต็มใจอีกครั้ง ขอบใจนะ
แม่ปนายจำไว้นะ มือใดที่แม่ปนายมีความสุข ไอ้หนานจะไม่ไปให้แม่ปนายเห็นหน้าเลย แต่ถ้ามือใดแม่ปนายมีความทุกข์ ไอ้หนานคนนี้ จะอยู่ข้างแม่ปนาย ไปตลอดชีวิตนะแม่ปนาย
ขอบใจนะ หวังว่าสักวัน หญิงเรวดี จะได้เจอเธออีกครั้งนะหนานอินตา
ก่อนที่จากกันไป ไอ้หนาน ขอไอ้ยังแม่ปนายสักอย่างได้บ่
เจ้าจะขออะไร
ข้าเจ้าขอฝากรอยจูบ ไว้ที่ประพานแม่พนายเด้อ
หนานอินตา หญิงโชคดีที่สุด ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต หญิงเจอคนที่ดีอย่างเธอ หญิงไม่มีอะไรจะตอบแทน แหวนวงนี้ เป็นแหวนที่หญิงรักมากที่สุด หญิงให้นะหนานอินตา
ไอ้นานจะเก็บแหวนวงนี้ ไว้ในใจของไอ้นานไปตลอดชีวิต
เราคงจะได้พบกันอีกนะ
บุญ ฉันมีแต่คง ไม่ถึง ฟ้า จึง มีเวทนา คอย เฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ลอย เลื่อนมาไกล เรา คอยลาเด้อ แม่นะ
นาริตา